แบ่งออกเป็นคร่าวๆเลย สาม ระดับครับพี่แก้มและทุกท่านครับ
ค่ะ
ก็คือโทนเสียงสูงเลยสวัสดีครับพี่แก้ม
อืม
สวัสดีครับทุกคน ใช้ในโอกาสอย่างไหนรู้สึกยังไงครับผม
เป็นธรรมชาติ มีความร่าเริงสดใสเป็นสีสัน
อืม
เป็นการกระตุ้น energy กระตุ้นความสนใจของคน
อืมโอ้โห ถูกต้องเป๊ะเลยนะ
อืม
การใช้เสียงสูงๆเนี่ยเป็นการดึงดูดความสนใจให้ได้ อย่างเช่นในคอนเสิร์ตสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งน้องพริตตี้ในห้างที่บอกโอ้โหบูธแบบติดแน่นคนเยอะมาก ก็ต้องดึงดูดความสนใจด้วยเสียงประเภทนี้นั่นเอง ถ้าเป็นเสียงกลางๆ เหมือนกับเราคุยกันธรรมดาเงี้ยให้ความรู้สึกยังไงครับพี่แก้ม
ค่ะ ก็สบายๆอ่าก็เป็นธรรมชาติของการสนทนาทั่วไป
อืม ครับ
แต่แต่การที่เรากลางๆมันก็เหมือนกับเป็นจุดจุดเบสที่เราสามารถไปสูงบ้างได้ ต่ำก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ไหมเป็นจุดสบายๆให้คนรู้สึกว่าฟังไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม
ถ้าเป็นอ่ะเมื่อกี้บอกว่าเป็นเบสใช่ไหมกลางไปสูงก็ได้แล้วถ้าไปต่ำล่ะอ่าถ้าเป็นเสียงสูงและกลางและต่ำล่ะ
ต่ำจะออกมีความซีเรียสจริงจังเคร่งขรึมเป็นทางการต้องการความน่าเชื่อถืออะไรทำนองนั้น
อืม ใช่เลยนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่รู้สึกเป็นโทนที่มันดูมีความเป็นทางการมากขึ้นมากและมันต้องการอาศัยความน่าเชื่อถือสุดๆเลยทั้งสามโทนนี้เราสามารถ
อืม อืม
mix กันได้